สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืน คืนนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เกิดมาในฐานะครอบครัวที่ไม่ได้สุขสบายเลยในวัยเด็กนะคะ แต่ก็สู้ร่ำเรียนจนกระทั่งเติบโตขึ้นมา แต่ช่วงชีวิตหนึ่งก็เคยมีชีวิตที่ติดลบ หนีเจ้าหนี้ ไปขอข้าววัดกิน ลำบากมากมาย แล้วก็เขาก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้นะคะ จนกลายมาเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่มีคุณภาพ มีอิสระทางการเงิน จุดพลิกผันนั้นคืออะไร วันนี้ก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์สำคัญในชีวิตให้พวกเราฟังนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานอาจารย์ก็ได้เขียนหนังสือเล่มนี้เผยแพร่จากประสบการณ์ชีวิตวิธีคิด แล้วก็การ แสวงหาความร่ำรวยด้วยการเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ด้วยหนังสือที่ชื่อว่าชวนคุณรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์ โดยใช้เงินคนอื่น มันมีหลายเรื่องที่เราจะต้องมาถอดรหัสกันในคืนนี้นะคะว่าเขาทำได้อย่างไร วันนี้ขอต้อนรับอาจารย์ถนอม ดีสร้อยนะคะ หรือว่าอาจารย์เอกค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เอกค่ะ
สวัสดีครับ
คงต้องย้อนกลับไปในวัยเด็กลำบากขนาดไหนเหรอคะอาจารย์เอก
ก็ไม่ถึงกับ ที่ว่า ยังไงล่ะ <laughs> คือว่าชีวิตวัยเด็กอะนะเด็กบ้านนอกบ้านนอกจริงๆ
อืม ค่ะ
ซึ่งขณะที่ผมเรียนมหาลัยเนี่ยไฟฟ้าเพิ่งจะเข้าก็ลองนึกภาพดูว่ามันไกลปืนเที่ยงขนาดไหนนะครับ
อื ม ค่ะ
ก็กว่าจะได้กินอาหารดีๆสักมื้อหนึ่งนี่ถือว่ามันเป็นวาสนามากในช่วงนั้นนะครับ
อาจารย์อยู่ที่จังหวัดไหน
อยู่จังหวัดพะเยาครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ชายแดนเขตต่อระหว่างเชียงรายกับจังหวัดพะเยา
ค่ะ พ่อแม่ทำงานอะไรคะ
เป็น จะพูดเท่ๆก็เป็นกสิกร
เกษตรกร อ่า
<laughs> จริงๆก็คือเป็นชาวนาธรรมดาเนี่ยนะฮะมีลูกตั้งแปดคน
ค่ะ อาจารย์เป็นคนที่เท่าไหร่
คนที่ห้าครับ
ค่ะ โอ้ ดังนั้นนี่ตอนเด็กๆนี่คงต้องนะ
ก็ไข่ฟองเดียวก็อาจจะต้องกินกันห้าหกคนเพื่อที่จะไปโรงเรียนคนโตก็ไม่ได้กินในประมาณนี้ฮะคนโตก็ต้องออกไปทำมากินก่อนประมาณนี้ครับกว่าจะได้เรียนหนังสือก็ลำบากพอสมควรซึ่ง
ต้องแบ่งกันทั้งบ้านอืม อืม ฮะ อืม อืม
พี่น้องแปดคนเนี่ยก็
อืม
มีผมอาจจะโชคดีคนเดียวที่ได้เรียนมากกว่าชั้นประถมที่เหลือเขาก็จบแค่ไม่เกินปสองมั่งปสี่ปห้าสูงสุดก็ปหก
อืม อืม
มีเราก็กระโดดข้ามมาคนเดียว
โชคดีหรือว่ารักเรียน
ก็อาจจะเป็นด้วยมั้งฮะเห็นพ่อบอกว่าสนใจอยากจะเรียนจริงๆไหมถ้าสนใจเนี่ยได้นะแต่ว่าต้องไปบวชแล้วก็ไปเรียนการศึกษานอกโรงเรียนถึงจะได้
เพราะนั่นคือเส้นทางที่ประหยัดที่สุดที่จะเข้าถึงการศึกษา
เท่าที่ ใช่เท่าที่โอกาสที่จะพึงมีณวันนั้นซึ่งเราจบปหกแล้วเราก็จะไปเป็นเด็กเลี้ยงควายทิ้งไปปีหนึ่งกลับมาเรียนการศึกษานอกโรงเรียนมันใช้เวลาปีครึ่ง
อืม โอ้ ค่ะ
มันก็จบเท่าเทียบเท่ามสามทันเพื่อนรุ่นเดียวกันพอดี
ค่ะ
ถึงได้มีโอกาสได้มาเรียนชั้นปกติมสี่มห้ามหกแล้วก็สอบติดมหาลัยได้โชคดีครับ
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค อาจารย์สู้มาโดยตลอดในวัยเด็ก
ก็เป็นคนที่ จะบอกว่าชอบอ่านหนังสือตั้งแต่วัยเด็กอ่านหนังสือเยอะแล้วก็ขนาดเป็นเด็กเนี่ยพอเราอ่านแล้วเราเริ่มเริ่มแตกแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องศึกษาให้เยอะ
อืม ค่ะ
เราต้องเรียนรู้ให้เยอะช่วงที่เรียนอยู่ตอนที่เป็นเณรนี่ก็อ่านหนังสือเยอะมากซึ่งซึ่งโรงเรียนเราไม่เคยมีเด็กที่ไหนสอบติดระดับมหาลัยของปิดของรัฐเราก็เป็นคนแรกของโรงเรียนที่สามารถที่จะสอบเข้า
ค่ะ
คณะการสื่อสารมวลชนคณะมนุษยศาสตร์สื่อสารมวลชนที่มช.ซึ่งถือว่าเป็นที่ฮือฮาของโรงเรียนมากช่วงนั้น
สุดยอดมากเลยอาจารย์ก็
ฮะ ก็อาศัยความอึด
จบสื่อสารมวลชน
ใช่ครับ
ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่ครับ
จบแล้วก็เส้นทางสื่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นดีเจตามต่างจังหวัด เป็นจัดรายการทำกิจกรรมนู่นนี่ใช่ไหมคะอาจารย์แต่ตอนชีวิตตอนตอนนั้นเป็นยังไง
ใช่ครับ ก็มันไปเรื่อยๆฮะคือความฝันแรกคนเราเนี่ยความฝันมันเปลี่ยนแปลงไปตามอายุตามเวลาเด็กๆเราฝันอยากจะเป็นนักจัดรายการพอเราฟังวิทยุ
อืม ตามประสบการณ์
เอ เอ็ม อะไรพวกนี้เราชอบใช่ไหมฮะเฮ้ยเราอยากเป็นนักจัดรายการ
อืม เป็นดีเจมันเท
อยากเป็นดี่เจมันเท่คนก็รู้จักเยอะเดี๋ยวคนเขียนจดหมายไปขอเพลงส่งไปรษณียบัตรอะไรแบบนี้รู้จักคนรู้จักเยอะอย่างเงี้ยฮะ
ฮะฮะ
ก็เป็นช่วงหนึ่งที่ความฝันที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้หลังจากที่เรายืนบนตอไม้แล้วเราก็ทดลองจัดรายการเสร็จแล้วก็ร้องเพลงไปลักษณะนี้นะฮะมันเป็นไปแล้วพอมันเป็นไปแล้วถึงจุดจุดหนึ่ง
อืม
มันยังมีเป้าหมายชีวิตของเราที่อยากจะตอบโจทย์ ของเราอีกเยอะเพราะว่า
มันไม่สุด
มันไม่สุด
บรรลุความฝันแรกอยากเป็นดีเจได้เป็นแล้ว แล้วไงต่อมันไม่สุด
ครับผม
พลังเรายังอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
มันรู้สึกว่า
แล้วมันก็ร่ำรวยนี่ก็ยังมายังมองไม่เห็น
มันไม่เห็นทางเลย
ค่ะ
คุณหนึ่งลองดูว่าผมทำเต็มที่นะทั้งเงินเดือนทั้งค่าคิด create spot โฆษณาหาโฆษณาเปิด spot เต็มที่เดือนหนึ่งเนี่ยสองหมื่นบาท
อืม
สองหมื่นกว่าบาทเงี้ยก็โอเคถามว่าเราอยู่ได้ไหมช่วงนั้นเราก็อยู่ได้สบายใช่ไหมฮะแต่ถ้าพอเราถามกลับมาว่าเออแล้วถ้าคุณอยากจะมีเงินล้านหรือว่าคุณอยากจะร่ำรวยเนี่ยถ้าคุณอยากจะช่วยเหลือครอบครัวพ่อแม่เนี่ยไอ้เงินสองหมื่นบาทมันก็พอใช้ตัวเองกับครอบครัวก็เรียบร้อยละ
แล้วพอ อยู่ได้ อืม เดือนชนเดือน
มันก็จบละใช่ไหมฮะนั่นมันไม่ตอบโจทย์พอมันไม่ตอบโจทย์เราก็เปลี่ยน
ค่ะ
field อะไรก็ได้ที่จะมันจะทำให้เราก้าวไปสู่เป้าหมายเป้าหมายใหม่ที่เราเริ่มตั้งขึ้นทำไงถึงจะรวย
อืม ค่ะ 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 เป้าหมายที่ทำไงถึงจะรวยตอนนั้นอาจารย์อายุเท่าไหร่
ช่วงที่จัดรายการอยู่เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณอ่ะยี่สิบยี่สิบกว่าๆครับเราก็เราจบถ้าปกติก็ประมาณยี่สิบสามปีใช่ไหมฮะเราทำงานมาอีกสี่ห้าปีก็ประมาณยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบกว่ากว่า อืม ค่ะ
ยี่สิบแปด
ค่ะ
ก็บอกเลยว่าสามสิบเนี่ยยังเคว้งเลยชีวิตเพราะออกมาเนี่ยสามสิบกว่านี่ก็ยังทำอะไรก็รู้สึกว่ามันจะติดขัดแล้วก็ล้มไปหมดเลย
อืม ยังไม่ใช่สักที
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับ
ค่ะ แล้วอะไรคือมรสุมชีวิตทางการเงินที่อาจารย์บอกว่ามันคือมรสุมลูกใหญ่ที่ทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนนะคะ
คือพอเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำอย่างไรให้เราประสบความสำเร็จก้าวไปสู่อีกจุดหนึ่งก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยนะคือเราเราจะไปอายที่เราจะบอกว่าเราอยากจะทำเงินให้ได้เยอะๆเราอยากจะมีเงินเพราะการมีเงินเนี่ยโอกาสที่เราอยากจะได้ทำบุญเราก็ได้ทำเต็มที่ถูกไหมฮะเราอยากจะช่วยพ่อแม่หรือเราอยากจะทำอะไรเราก็ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นดังนั้นพอเราตั้งปดตั้งจุดเนี้ยเราก็คิดว่าการเป็นนักธุรกิจหรือว่าการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบ
ค่ะ ค่ะ
พอคิดว่ามันน่าจะเป็นคำตอบเนี่ยเราก็ทำธุรกิจพอเราทำธุรกิจเนี่ยธุรกิจหนึ่งก็เจ๊งธุรกิจสองก็เจ๊งธุรกิจสามก็เจ๊ง
ตอนนั้นอยู่ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์แล้วหรือยัง
ยังครับ
คือยังก็ยังหาอยู่ว่าไม่รู้อะไรที่มันจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยเราได้
ก็ยังหาอยู่อะไรคือคือที่จะมันจะตอบโจทย์เราใช่ มันก็เป็นอะไรที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นตัวชักจูงมานะเพราะเราพอผมทำธุรกิจการเมนต์ใช่ไหมฮะผมผมขายของเนี่ยมันอยู่ตลาดนัดหรืออยู่ตลาดโบเบเนี่ยมันไปไม่ได้ละ
ค่ะ
ทำการเมนต์มันก็เจ๊งละแล้วทีนี้พอมันเจ๊งมันมันมันหนักมากก็คือว่าเราปิดทุกอย่างเลย บัญชีที่ผมเปิดเช็คอะไรเนี่ยที่เดินเครดิตอยู่เนี่ยปิดหมดเลย แล้วเราก็
ตัวแดงเยอะไหมคะ เป็นหนี้เยอะไหมคะ
คือเราไม่มีหลักทรัพย์ขณะที่ไม่มีหลักทรัพย์เนี่ยเรามีหนี้เป็นเลขเจ็ดหลักเนี่ยผมนึกไม่ออกว่าผมจะเอาไหนมาใช้หนี้เขา
อืม อืม โอ้โห เครียดเลยเนาะ
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ก็ก็ถึงบอกว่าอารมณ์ของคนพูดบ่อยนะก็ก็จริงๆว่าเราเข้าเข้าถึงอารมณ์ของคนที่คิดจะฆ่าตัวตายเนี่ยมันกดดันมากมัน
ค่ะ
มันเสื่อมศักดิ์ศรีคือมันไม่อยากจะไปสู้หน้าใครแล้วไม่อยากจะคุยกับใครเนี่ยไหมฮะมันอยากจะหลบ
อืม อาจารย์เคยอยู่ในจุดขนาดนั้นเลยนะ
รู้สึกรู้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 เลยว่าคนเรามันมันไม่มีศักดิ์ศรีอะนึกออกไหม
เข้าตาจนคืออะไร
เออ คือบางทีเรานั่งดูอยู่นะ เอ้ยคนนั้นมันก็หน้าตาธรรมดานะมันก็ไม่น่าจะจบปริญญาแต่มันก็ขับรถเก๋งอ่ะ
อืม
เฮ้ยทำไมมันทำได้แล้วทำไมเรามันแย่ขนาดนี้พอเราเรารู้สึกอย่างนี้เรารู้สึกน้อยใจตัวเองใช่ไหม
มันหดหู่มากนะ
มันหดหู่ไงแต่ว่าพอพอเรามานึกทีหนึ่งอาศัยที่ว่าเหมือนที่ผมบอกว่าผมอ่านหนังสือเยอะช่วงนั้นผมก็อ่านหนังสืออย่างเดียวผมทำอะไรไม่ได้เนี่ยผมจะอ่านหนังสือคือทำอะไรไม่ได้ก็แล้วผมจะอ่านหนังสือพออ่านหนังสือเนี่ยหนังสือเขาก็จะบอกว่ามันมีคนที่แย่กว่าเราอะ
อืม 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 อืม
มันมีคนที่หนักกว่าเรา
อืม
มันมีคนที่แบบสูญสิ้นทุกอย่างบางคนหมดอิสรภาพ
ค่ะ
โดนจองจำอะไรทุกอย่างแต่เขาก็สามารถพลิกกลับมา
ค่ะ
แต่เราก็ยังปกติอยู่นี่
อืม
เราก็มีพร้อมทุกอย่างหมายถึงว่าเราก็ยังเดินได้เรายังไปหากินได้เราก็ยังมีช่องทางมีคนรู้จัก
ค่ะ
เราเอาใหม่ได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็ทำให้เราลุกขึ้นมา
อืม ก็ฮึดสู้ขึ้นมา
ฮึดสู้ขึ้นมา
แล้วจุดแรกที่เข้าไปสู่วงการอสังหาริมทรัพย์คือยังไงคะ
ไปโดยไม่ตั้งใจ
อืม
ก็คือว่าพอพอเราออกจากอีกวงการหนึ่งธุรกิจหนึ่งที่มันไปไม่ได้ใช่ไหมฮะเราก็ไม่รู้จะไปไหนจะไปสมัครงานกลับไปที่เดิมเราก็ไม่เอาละเงินเดือนเราก็ไม่อยากเป็นลูกจ้างใครละ
ค่ะ อืม อืม
เราลองหาช่องทางใหม่เผอิญว่าผมก็จะรู้จักกับญาติญาติที่เขาทำงานก่อสร้างเนี่ยเราก็ชอบไปกินข้าวเขาคุยกับเขาผมเป็นคนชอบคุยชอบถามอ่ะเอ๊ะเราก็เห็นว่ามันงานรับเหมาก่อสร้างมันก็ไม่ยากนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
คนจบป สี่ คนอ่านหนังสือไม่ได้เอ๊ะเขาก็ทำได้เอ๊ะแต่เราก็น่าจะทำนะเราทักษะการขายอะไรเราก็มีเยอะใช่ไหม
แล้วก็มีเครือข่าย มีคนที่ทำงานก่อสร้าง
แล้วก็มีคนรู้จักมีคนทำอยู่แล้ว
ขอแค่เข้าไปเป็นคนกลางให้ได้
อา
ตรงนี้ก็รับเห่มาก่อสร้างได้
อ่าอย่างนั้นนะฮะเข้าไปครั้งแรกก็เป็นผู้รับเหมาเลย
อ๋อ ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะจะต้องไปเป็นลูกจ้างเขาก่อนนะไปเรียนรู้เขาก่อนนะอะไรประมาณนี้หรือบางครั้งเนี่ยก็เฮ้ยถ้าคุณจะเป็นผู้รับเหมาเนี่ยคุณจะต้องดื่มนะอะไรประมาณนี้คุณต้องดื่มเบียร์ดื่มเหล้ากับลูกน้องเนี่ยผมบอกว่าไม่ได้อะฉันจะเป็นผู้รับเหมาอีกแบบหนึ่งฉันจะเป็นผู้รับเหมาตั้งแต่วินาทีแรกก็ลองไปทำดูรับงานจากเล็กๆนะจากหลักพันนะฮะหลักพันกว่าสองสามพันหมื่นแสนล้านก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมา
อืม อืม อ๋อแล้วก็ปลดหนี้ได้
นั่นนั่นคือจุดเริ่มต้น เออก็ยังก็ยัง
ไอ้ตัวแดงอาจารย์ ไอ้ตัวที่แบบหนี้เยอะๆจนเครียดเนี่ยนี่ค่อยๆ
ไอ้ช่วยอันนี้ช่วยได้ช่วยได้มันมันมีหลายอย่างนะว่ามันมัน่จะค่อยๆเราหาหลายวิธี
ค อยๆกลับมา ค่ะ
เพราะช่วงนั้นเนี่ยเราไปเซ้งแผงไว้ไอ้ตอนที่เซ้งแผงเราก็ไปขึ้นแชร์ขึ้นแชร์แล้วปรากฏว่าลูกแชร์หนีด้วย
ค่ะ ค่ะ โอ้เจอหลายอย่าง
มันมาก มันก็ผมบอกไงเวลามันจะลงเนี่ยมันมันไม่ได้มาทีเดียวมันเป็นประดังประเดเข้ามา
มันเหมือนประดังประเดเข้ามานะอืมอืม
แต่เราก็อาศัยว่าเรามียังมีแผงอยู่เราก็ปล่อยเช่ามันก็จะมีบางส่วนแล้วเราก็ทยอยสมมติว่านี่มันพูดแล้วมันน่านะยี่สิบเก้าราย
อ่ะ ค่ะ
ผมก็จดรายละเอียดไว้ทั้งหมดในไดอารี่นะแล้วผมก็บริหารจัดการใช่แล้วก็เราค่อยๆไล่ไล่ไล่ติ๊กติ๊กก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก
ค่ะ ว่าให้ใครก่อน ใครด่วนใครไม่ด่วน
สองสาม ปี
โอ้โฮ
ก็ก็จบ เราก็สามารถที่จะเดินเชิดตามถนนลืมตาอ้าปากได้ประมาณนี้
ค่ะ
แต่มันก็ยังไม่เข้าถึงอสังหาเพราะว่าอสังหาเนี่ยพอเราอยู่สักช่วงหนึ่งเรารู้ว่าไอ้ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันเป็นธุรกิจปราบเซียนซึ่งแต่ละคนเนี่ยที่เข้ามาประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีแต่มันน้อยมาก
ค่ะ น้อยมาก
แต่ว่าคนที่เป็นผู้รับเหมาเนี่ยเยอะเยอะจริงๆอพอเรารู้ว่าบางงานมันขาดทุนบางงานมันเสมอตัวบางงานมันกำไรทีนี้เราจะหาจุดไหนที่จะเป็นจุดที่จะเปลี่ยนฐานะทางด้านการเงินของเราเนี่ยให้มันสามารถที่จะตอบสนองเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้
ค่ะ อืม อื
ว่า เราจะไปสู่จุดนั้นได้อย่างไร
อืมแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยยั่งยืนไม่ไม่อยู่บนความเปลี่ยนแปลงตามสิ่งที่คนอื่นกำหนดเพราะงานผู้รับเหมาถ้าไม่มีงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยจบเลย
มัน ใช่ ถูกต้อง จบ ครับ
ไอ้ตัวรายได้ที่มันเข้ามาโดยอัตโนมัติอย่างสม่ำเสมอไม่มีดังนั้นอาจารย์ใช้จุดที่อาจารย์เป็นผู้รับเหมาหาประสบการณ์สร้างเครือข่ายแล้วก็อาจารย์ก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาเป็นสะพานก้าวไปสู่การเป็นนักลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้อย่างสำเร็จนะคะช่วงหน้ากลับมาฟังเคล็ดลับเรื่องนี้สำคัญมากค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะยังคงอยู่กับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะอาจารย์ถนอม ดีสร้อยอาจารย์เอกนะคะชวนคุณรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์โดยใช้เงินคนอื่นคำนี้แหละค่ะขอเลยอาจารย์เอกค่ะบางคนบอกว่าจะทำธุรกิจอะไรมันต้องมีเงินน่ะมันต้องมีทุนน่ะต่อให้จะไปขอสินเชื่อแบงก์มันก็ต้องมีหลักทรัพย์อะค่ะ
ครับ ครับ
บางคนก็เลยล้มเลิกความฝันเพราะว่าไม่มีเงินอาจารย์ทำยังไงใช้เงินคนอื่นไปลงทุนได้
ก็คนเรา
วิธีคิดมันคือยังไงฮะ
เอ่อเคยเคยได้ยินใช่ไหมฮะว่าเวลาที่ เขาบอกว่าคนเราถ้าจะเก่งจริงเนี่ยก็คือต้องใช้เงินทำงานใช่ไหมฮะถ้าอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีรายได้
ฮะฮะ
passive income อยากมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ยคุณต้องใช้เงินทำงาน
ฮะ
ผมถามว่า เอ๊ะถ้าเราไม่มีเงินล่ะ
แล้วถ้าไม่มีอ่ะ
เออแล้วเราจะใช้เงินที่ไหนทำงาน
<laughs> ค่ะ
ส่วนมากคนก็จะไปหยุดตรงนี้
ค่ะ
ก็คือจบละ
แล้วก็เลิกฝัน
ไปไม่เป็นก็เลิกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เราแต่ว่าอย่างผมนี่ผมชอบคิดต่อ
อืม ฮะ
ผมคิดต่อว่าถ้าผมไม่มีเงินให้ผมใช้เงินคนอื่นได้ไหม
ค่ะ
พอเราคิดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็หาความรู้พอเราหาความรู้เนี่ยเราก็รู้ว่าตัว
ฮะ
โอ พี เอ็ม เนี่ย Other People Money เนี่ยหมายถึงว่าการใช้เงินคนอื่นมาลงทุนเนี่ยนะฮะถ้าเรามีไอเดียหรือมีความคิดเนี่ยคือต้นทุนเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือต้นทุนภายนอกกับต้นทุนภายใน
อืม อืม ค่ะ
ต้นทุนภายในก็คือต้นทุนศักยภาพหรือความสามารถหรือความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในตัวเราอยู่ในประสบการณ์นะฮะที่เราสามารถที่จะออกมาเป็นข้อตกลงหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราไปต่อรองกับคนอื่นได้
อืม หรือประสบการณ์ฮะ อืม อ๋อฮะ
ตัวนี้ฮะก็ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราพอเราพัฒนาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาตัวนี้ไปเป็นตัวการันตีเพื่อที่จะเอาเงินคนอื่นมาทำงาน
ตัวเราเองนี่แหละมีมูลค่าอ่า
ถูกต้องฮะคือความสามารถของเรานั่นแหละฮะว่าเป็นสิ่งที่สามารถที่จะไปการันตีผมเคยได้ยินฟังนะว่า
ฮะ ค่ะ
นักธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเอาหน้าเขาไปคุยเนี่ย
อืม
จบละโครงการใหญ่ๆถูกไหมฮะ
แค่เชื่อถือก็เซ็นสัญญากันได้ละ
แค่เชื่อถือฮะนั่นแหละคือหลักทรัพย์ที่ดีที่สุดแล้วถูกไหมฮะ
โอ้โหแต่มันก็ไม่ง่ายนะอาจารย์
เพราะอย่างอย่างอย่าง มันก็ต้องสั่งสม
ค่ะ
นึกออกไหมฮะถ้าถ้าเราสั่งสมถ้าเราสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจให้กับผู้คนเนี่ยเขาก็เชื่อเราเพราะถ้าเขาเชื่อเราอย่างถ้าบอกว่าผมทำเริ่มเริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะพอผมทำรับเหมาไปสักพักหนึ่งผมบอกว่าเฮ้ยมันไม่ตอบโจทย์แน่เพราะว่าบางทีหมุนหมุนไปเอามันหมดละแต่ว่ามันก็หมุนกลับมาใหม่ผมบอกผมต้องลงทุนเพราะผมจะลงทุนอ่ะผมไม่มีเงินหลักทรัพย์ไม่มีเงินสดผมก็ต้องไปดูว่าที่ผมจะไปลงทุนเนี่ยมันเป็นคอนโดในจุดที่ผมเริ่มต้นเล็กๆเนี่ยนะฮะผมจะต้องตีโจทย์ให้แตกว่าถ้าผมเอามาแล้วเนี่ยมันจะทำรายได้ให้ผมอย่างไรในในฐานะที่เราเป็นลงทุน
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ผมก็ไปซื้อพอไปซื้อปุ๊บเราต้องคำนวณให้ให้จบเลยว่าถ้าผมซื้อมาผมปล่อยเช่าถ้าปล่อยเช่าเนี่ยผมจะต้องเหลือกระแสเงินสดถ้าไม่เหลือกระแสเงินสดเนี่ยผมไม่เอาเพราะเราไม่มีทุนใช่ไหมฮะที่เราจะไปแบกภาระตรงนั้นพอเราบอกว่าพอเราปล่อยเช่าปุ๊บมันผมยึดหลักเลยว่าแสนละพันล้านละหมื่น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าซื้อสี่แสนผมต้องให้เช่าอย่างน้อย สี่พัน
อืม
หลายคนถามว่าเดี๋ยวนี้ทำได้ไหม
ค่ะ
จริงๆได้
ยังได้อยู่
เมื่อวานนี้ก็ยังมีคนแชทมาคุยว่าเนี่ยเพิ่งทำนะนี่ห้องที่สามละ
ในเรตอย่างนี้ยังได้อยู่
ในเรทอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ล่าสุดก่อนหน้าเนี่ยเขาไปซื้อบ้านที่เป็นแบ่งห้องเช่าเขาก็ได้เขาก็ทำได้ผมจะบอกว่า
อ๋อ น่าสนใจ
เฮ้ยอาจารย์มันไปไหนก็ไม่รู้ราคามันสูงหมดแล้วมันทำไม่ได้หรอก
อา
ก็ก็ถ้าคุณคิดบอกว่ามันทำไม่ได้คุณเชื่อไหมล่ะถ้าคุณเชื่อจบ
ค่ะมันก็จะทำไม่ได้ <chuckles> ถ้าคิดว่าทำได้คุณก็ทำมันจะหา
ก็ได้ตามคุณนะ มันก็ทำไม่ได้แต่คุณบอกว่า มันยังหาทางทำ
หาทางทำให้ได้
จนได้ใช่ไหมฮะ
อาจารย์เริ่มต้นจากคอนโดมิเนียม
ใช่ครับ
สักห้องกี่ห้องตอนแรก
ตอนนี้ประมาณสักสี่ห้าห้อง
สักสี่ห้า ห้อง
พอสี่ห้าห้องเรารู้สึกว่า
แล้วอาจารย์ซื้อเงินสดหรือว่ากู้
กู้เลยครับกู้กู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
กู้เลยคือเริ่มเริ่มใช้เงินคนอื่นตั้งแต่การลงทุนครั้งแรก
ตั้งแต่เลยฮะใช่ครับ
อ๋อ แต่คำนวณว่ากู้เท่าไหร่ ปล่อยเช่าได้ไหมเช่าได้เท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อ แสนละพัน
ล้านละหมื่น
ล้านละหมื่นถ้าเกิดว่ามีผู้เช่าเห็นหน้าเห็นหลังกันชัดเจนแบบนี้กู้เลย
ครับ กู้เลยฮะเราเอาเลยฮะเราเราไม่เราไม่รีรอถ้าได้อย่างนั้นพอเราลงทุนคอนโดระยะหนึ่งใช่ไหมฮะเราบอกว่าเอ๊ะเป้าหมายที่เราจะไปถึงเนี่ยมันไม่ใช่แล้วสมมติว่าผมเหลือส่วนต่างห้องละ
อื ม
สองพัน สามพัน ถ้า สามพัน อ่ะผมซื้อสิบห้องก็ได้แค่ สามหมื่น โอ้ สามหมื่น นี่มันยังห่างไกลความเป็นจริงที่เราต้องการเยอะถ้าเราจะได้ สามแสน สี่แสน หรือล้านเนี่ยมันก็คงไม่ใช่พอไม่ใช่ไม่ใช่ปุ๊บผมหยุดผมอยู่ตรงนั้นปุ๊บผมก็มาเล่นอีกลักษณะหนึ่งก็คือก้าวสู่การลงทุนแบบที่สองที่ผมทำก็คือสร้างขาย
ไม่พอ อืม
สร้างขายผมใช้จุดไหนรู้ไหมฮะผมใช้คนเราเนี่ยควรจะมองกลับมาที่ตัวเองว่าเรามีจุดแข็งอะไรอย่างเรารับเหมาก่อสร้างเรามีความรู้เรื่องก่อสร้างใช่ไหมฮะเรามีความรู้ทางด้านการเงินเรามีความรู้เรื่องพวกนี้เราก็สามารถที่จะใช้ความรู้ตัวนี้ไปจับเนี่ยผมก็มาจับเสือมือเปล่าโดยที่ผมไป้ซื้อที่แล้วผมก็กู้แบงค์แล้วก็สร้างสร้างแล้วผมก็ขาย
ค่ะ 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 โอ คือใช้เงินคนอื่นตลอดเลย
ต้องต้องคิดบนฐานตรงนั้น
ตั้งแต่ ต้องคิดบนฐานตรงนี้ตลอดเลยนะคะนี่คือกลยุทธ์ความสำเร็จของอาจารย์เอก
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ตั้งแต่คอนโด สองสาม ยูนิต จนกระทั่งไปซื้อที่
ครับผม ครับ
สร้างเป็น เอ่อ เป็นอะไรคะเป็นห้องแถว
ผมขายทั้งเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นโกดังให้เช่า เป็นเป็นบ้านบ้านเดี่ยวอะไรแล้วแล้วแต่ฮะแล้วแต่จังหวะ
เรียกว่าปูพรม
ไปไปอะไรก็ได้ที่ที่
ออกศึกแบบว่ามีอาวุธหลายอย่างมาก
อ่าเล่นเล่นหลายอย่างเล่นหลายอย่างฮะมันเป็นการบูรณาการช่องทางในการทำรายได้
ค่ะแต่กู้หมด
จะพูดเองก็ได้
กู้เสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่าใช่ครับ
ขายได้หมด กำไรกลับมา
ผมเคยกู้อยู่ประมาณสักถ้าในหนังสือผมมีนะ
ค่ะ
ถ้าใครเปิดดูหน้ากลางๆเนี่ยประมาณสักสิบกว่ารายการ
ค่ะ อืม
ซึ่งแต่ว่าแต่ละรายการนะผมสามารถทำกระแสเงินสดเป็นบวกได้ทั้งหมด
สุดยอดมากเลยอาจารย์
ฮะ
ค่ะ
แต่ต้องขอบคุณนะว่าเราเราก็ศึกษาจากคนอื่น
ค่ะ
เราเราไม่ได้ว่าจะมาคิดขึ้นเองแต่เราก็สามารถที่จะต่อยอดของเราไปได้ก็คือเราศึกษาจากแนวคิดอย่างต้องบอกว่าโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยจะมี
ค่ะ ค่ะ พ่อรวยสอนลูก
พ่อรวยสอนลูกเนี่ยจะมีอิทธิพล
ใครอ่านหนังสือชุดนี้จะได้แนวคิดดีๆเรื่องการลงทุนมาก
เจอ คนที่เห็นตัวอยู่ทุกวันเนี่ยในวงการเนี่ยผมรู้เลยว่าได้ได้ไอเดียได้แนว
ลูกศิษย์โรเบิร์ตคิโยซากิทั้งนั้นค่ะ
ถูกต้องฮะ แม้แต่เราเองเราก็ต้องยอมรับว่าเราได้แต่เราได้มาหลายคนเพราะเราอ่านหนังสือทุกรูปแบบแล้วเราก็จะเอาประดิษฐ์ตรงนั้นมาต่อตรงนี้มาต่อเชื่อมโยงกันทำให้เราได้จับจุดตรงนี้ได้
ค่ะ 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 ทีนี้พอเริ่มลงทุนจาก เอิ่ม ซื้อมาแล้วก็ปล่อยเช่า
ครับ
แล้วก็เริ่มมาเป็นซื้อขายขาด แล้วก็อาจารย์ก็ทำหลายอย่างด้วย
ครับ ครับ
ตอนนี้เรียกว่ามีกี่โครงการที่อยู่ในมืออาจารย์ ถ้าตีเป็นมูลค่าแบบกลมๆเนี่ยมันสักเท่าไหร่พอร์ตอาจารย์ตอนนี้
พอร์ตผมอาจจะยังไม่ถึงร้อยนะ
ค่ะ
ฮะยังไม่ถึงร้อยประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบแต่ว่า
หกสิบเจ็ดสิบล้าน
ใช่ครับก็จะไปเรื่อยๆนะ
ใช้ในเวลากี่ปี ใช้เวลากี่ปี
จริงๆใช้เวลากี่ปีถ้าผมลงทุนจริงๆเนี่ยตอนนี้ผมผมไม่ค่อยได้ลงทุนแล้วนะตอนนี้ผมหันสนใจมาเรื่องการ
แบ่งปันละ
การแบ่งปันใช่ผมทำสัมมนาผมเขียนหนังสือผมไปเรียนหนังสือแต่ผมใช้เวลาจริงๆผมเริ่มลงทุนประมาณปีสี่ห้าสี่หกแล้วปีห้าหนึ่ง
ฮะฮะ ค่ะ
ห้าหนึ่งนี่คือผมจบละ
ค่ะ
พีคเลยห้าหนึ่งนี่คือผมมีอพาร์ตเมนต์รวมแล้วมันร้อยกว่าห้องผมขายออกไปยี่สามสิบกว่าห้องแล้วผมเหลืออยู่แปดสิบห้องเนี่ยผมผมบอกผมพอละอะไรประมาณนี้ผมก็ไปเรียนหนังสือผมก็ไปทำอะไรของผมไปเรื่อยเปื่อย
ค่ะ แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาจนถึงวันนี้ยังไม่หยุดเรียนเลยนะคะส่วนอีกบทบาทหนึ่งก็เป็นครู
อ่า ใช่ครับ
ก็คือเป็นคนสอนเป็นวิทยากร แบ่งปันความสำเร็จทั้งในแง่ของคอร์สอบรม
ใช่ครับ
แล้วก็เขียนหนังสือ นี่คืออาจารย์ใช้เวลาไม่ถึง
ใช่ครับ
สิบ ปี เมื่ออาจารย์ค้นพบเคล็ดลับตรงนี้
ถูกต้องครับ
แล้วมันสำเร็จ ทีนี้พอสำเร็จปุ๊บ ให้เงินทำงานแล้ว ตัวเองสบายแล้ว
ครับ
มีอิสระที่จะไปใช้ใช้ชีวิตอย่างอื่น แล้วก็แล้วก็เติมพลังเรียนรู้ตลอดเวลา
ก็ไปได้อยากที่อยากไป
พักกันสักครู่นะคะ ใครอยากมีชีวิตแบบนี้ ภายในระยะเวลาไม่ถึง สิบ ปี แล้วก็มีอิสระทางการเงิน มีคุณภาพชีวิตที่ดี เคล็ดลับที่เราเริ่มทำได้เลยคืออะไร สักครู่กลับมาฟังค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายอาจารย์เอกมีของมาฝากด้วยนะคะสำหรับแฟนรายการของเรา ซึ่งแฟนรายการเราเป็นนักอ่านค่ะอาจารย์เอกก็มีมาฝากสามเล่ม
ครับ
แล้วก็เป็น ดี วี ดี ที่บันทึกเสียงระบบคุณภาพมาตรฐานโดยอาจารย์เอกเองเนี่ยนะคะ อีกสองแผ่น ดังนั้นเนี่ยมีให้สำหรับ ห้า ท่าน ก็เขียนเข้ามาในแฟนเพจของเราใน Facebook นะคะ Lightning Talk ค่ะว่าท่านได้ข้อคิดและแรงบันดาลใจอะไรจากรายการในคืนนี้ แล้วก็วงเล็บมาด้วยว่าสิ่งที่ท่านอยากได้เนี่ยจริงๆแล้วคือหนังสือหรือว่า ดี วี ดี นะคะ ใครที่เขียนเข้ามาก่อนแล้วก็ตรงตามกติกาทางทีมงานก็จะจัดส่งให้นะคะ ก็มีหนังสือสามเล่ม ดี วี ดี สองแผ่น อาจารย์คะ
ครับ
ถ้ายังไม่ได้อ่านยังไม่ได้ฟังขอเคล็ดลับในคืนนี้เนี่ยจะก้าวเข้าสู่ชีวิตแบบอาจารย์เป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ จนประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะคะ เริ่มทำอะไรก่อนดี
จริงๆเวลาที่เราจะเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับเหมือนกับที่ผมมักจะพูดกันอยู่บ่อยๆว่าถ้าเราอยากจะไปสมมติว่าบ้านคุณดิ่งใช่ไหมฮะที่เชียงรายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าคุณจะไปเชียงรายเนี่ยอะไรคือจุดเริ่มต้น ก็คือเป้าหมายของเราถูกไหมฮะก็คือเชียงรายแล้วถึงจะถึงจะไม่ตอบได้ว่าเราจะไปโดยรถทัวร์เราจะไปโดยเครื่องบินหรือเราจะเดินไปหรือเราจะอะไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ จะไปยังไง ค่ะ
เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่า ท่านผู้ฟังที่ท่านผู้ชมที่ที่อยากจะรู้ว่าอยากจะเริ่มต้นอย่างไรเนี่ยก็ให้ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรเราจะไปสู่จุดหมายนั้นได้อย่างไรนั่นก็คือการที่เรามี passion มีความปรารถนาในชีวิตเนี่ย คุณมีความไม่พอใจอะไรหรือว่าถ้าเราพอใจอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาคุยกันถ้าเราบอกว่าเฮ้ยสถานะทุกวันนี้ผม หรือว่าฉันไม่พอใจละฉันอยากจะให้มันผ่านพ้นปัญหาที่มันบีบคั้นทุกวันในเรื่องการเงินหรือเรื่องอะไรแต่คุณอยากจะไปไหนและคุณอยากจะมีฐานะอะไรขอให้คุณเริ่มต้นจากจุดนี้เริ่มต้นที่เป้าหมายที่คุณต้องการถ้าคุณมีเป้าหมายที่คุณต้องการแล้วเนี่ยก็มาว่ากันว่าคุณจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรครับ
อืมแล้วถ้าจะไปถึงจุดที่อาจารย์เป็น คือเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จ เราต้องทำการบ้านอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็เท่าที่ผมทำเนี่ยนะครับ เราจะต้องเป็นนักศึกษาที่ศึกษาตลอดชีวิต ผมอยากจะใช้คำนี้จริงๆเพราะว่าวันไหนที่เราไม่อ่านหนังสือวันไหนที่เราไม่เรียนรู้วันไหนที่เราไม่ฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยพอผ่านไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าไฟเราจะมอดแต่เราเอาตัวเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อม
อืม
เอ่อจะไปสัมมนาของผมเนี่ยผมใช้สองรูปแบบก็คือว่าแรกๆเนี่ยผมอ่านหนังสือผมตะลุยอ่านเลยพอผมบอกว่าผมจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมไปดูเลยหนังสือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มีอะไรมั่งผมซื้อมากวาดมาหมดเลยแล้วผมก็จะอ่านทุกเล่ม
ค่ะ
เสร็จแล้วผมก็จะไปดูว่าการสัมมนาหรือว่าอะไรที่จะเป็นจำเป็นต่อความสำเร็จเนี่ยผมก็จะต้องเข้าไปเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้น
ต้องหาครูหาผู้ประสบความสำเร็จให้เราเรียนลัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็เข้าหลักสูตรอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้อง
ประมาณนั้น
อ่านหนังสือทุกเล่มที่เกี่ยวข้อง
ผมไปเรียนหมดเลย
แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อาจารย์เขียนไว้ในหนังสือนะคะ ก็คือว่า
ครับ
คุณจะลงทุนอะไรให้ประสบความสำเร็จคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่ไปสัมผัสของจริง คือถ้าจะลงทุนที่ก็ต้องขยันไปดูที่ จะลงทุนคอนโดก็ต้องดูหมดว่าคอนโดไหนเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องทำการบ้านในเชิงปฏิบัติด้วย
มันมี ฮะสูตรอยู่ที่ที่เราก็รับจากรับจากฝรั่งเข้ามาแต่ว่ามันเป็นสถิติมันเป็นตัวเลขซึ่งมันเป็นของจริงถ้าใครทำได้
ค่ะ
ผมรับประกันเลยว่าถ้าคุณหาได้จริงๆนะ ก็คือสูตรร้อยต่อสิบต่อสามต่อหนึ่ง
ค่ะคืออะไรคะอาจารย์
นะฮะ ผมเขียนไว้อยู่ก็คือสมมติว่าเราจะซื้อที่ดินเปล่า
ค่ะ
สมมุตินะฮะคุณไปหาให้ผมได้ไหมว่าหนึ่งร้อยแปลงคือคุณอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อคุณไปถามก่อนว่าที่ดินแปลงนี้ราคาเท่าไหร่ครับขายได้เท่าไหร่ครับลดได้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณจดไว้เลยคุณติดต่อคนนี้มานี้ที่อยู่ตรงซอยนี้ที่ตรงนี้คุณจดไว้
ค่ะ
คุณหาให้ได้ถึงร้อยแปลง แล้วคุณมาคัดดูว่าไอ้แปลงที่คุณสนใจเนี่ยสักสิบแปลงพอสิบแปลงเนี่ยคุณเอาดีที่สุดสามแปลงแล้วคุณเสนอไปสามแปลงคุณเสนอแล้วต่อราคาต่อไปเลย แล้วคุณจะเหลือการตัดสินใจแค่หนึ่งแปลงถ้าคุณทำได้อย่างนี้คุณรับประกันแล้วคุณเจอเพชรเม็ดงามในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเอาคอเป็นประกันเลยเพราะผมหายังไม่ถึงร้อยหรอกผมเจอแล้ว
โอ้ โห ค่ะ
ฮะถ้าใครทำได้ตามนี้เจอ
แต่ว่า แต่นี่คือคัมภีร์เทวดาของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
ว่าคือต้องขยันทำการบ้าน มีข้อมูลมากพอในการจะตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด
เราจะรู้โดยอัตโนมัติ
ถึงจะเจอเพชร
ครับ ใช่ครับ
ร้อยต่อสาม
สิบ
ร้อยต่อสิบ
ต่อสามแล้วก็ต่อหนึ่งฮะ
ต่อสามต่อหนึ่ง โอ
ไม่มีขาดทุนครับ
้ ค่ะ
แต่สำคัญคือการลงทุนของเราเนี่ยผมถึงบอกว่าอย่าไปยึดติดเรื่องเงินเท่านั้น
อืม
การใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้และการเข้าไปสัมผัสของจริงไปเรียนรู้ของจริงจะทำให้เราเนี่ยทะลุปลุกโปร่งในส่วนนี้เราจะทำให้เราเนี่ยรู้ลึกรู้จริงแล้วเราก็จะรู้โดยอัตโนมัติว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่ครับ
ค่ะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เป็นคัมภีร์ของอาจารย์คือการลงทุนโดยใช้เงินคนอื่น ซึ่งอาจารย์ยึดหลักอย่างนี้มาโดยตลอดเนี่ย มันต้องอาศัยอะไรบ้างคะ หนึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจ
ครับ
ต้องมีเอ่อประวัติที่ดี ต้องเรียกว่าต้องสร้างตัวเองยังไงถึงจะสร้างความน่าเชื่อถือได้คะอาจารย์
ครับ ก็อย่างสมมุติว่าถ้าเราจะใช้เงินคนอื่นเนี่ยนะครับอันเงินแบงก์ก็คือส่วนมากเขาถามว่าเงินแบงก์ใช่ไหมถูกต้องฮะเงินแบงก์แต่แบงก์เขาก็เหมือนกับเจ้าของเงินน่ะเขาจะให้คนกู้เนี่ยเขาก็ต้องไว้ใจแหละว่าเอ้คุณไม่ทำเสียแน่แต่ถ้าคุณมีประวัติไม่ดีอะไรพวกเนี้ยเขาก็ไม่ไม่เชื่อใจเราใช่ไหมฮะผมอยากจะแนะนำนิดหนึ่งว่าถ้าจะใช้เงินแบงก์เนี่ยเราควรจะทำตัวให้ดีในเรื่องของประวัติทางการเงินแต่ผมไม่ได้บอกว่าเราติดแบล็คลิสต์หรือติดเครดิตบูโรแล้วเราไม่มีทางโอกาสแก้ตัวนะผมไปคุยหลายๆแบงก์เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะให้โอกาสเรานะครับว่าถ้าเราติดผมถามว่าผมติดไหมผมผมโดนปิดบัญชีผมติดทุกอย่างแต่ผมผมฟื้นกลับมาเพราะผมแสดงให้เขาเห็นว่าเอ้ยช่วงนั้นผมมีปัญหาจริงธุรกิจผมมีปัญหาผมก็เล่าให้เขาฟังแบงก์เขาก็พร้อมที่จะรับฟังกับเราแล้วถ้าเราพอปิดไปแล้วเราบอกให้ผมปิดมาแล้วนะเรียบร้อยนะคุยกันได้ไหมโอเคแล้วเราก็ชี้แจงเขาในโครงการที่เราจะทำว่าเรา
อย่างเงินแบงก์อย่างเงี้ยอ่ะ ค่ะ อืม อืม
มีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขามองเห็นความเป็นไปได้เขาเชื่อถือว่าไอ้ที่เราล้มหรือว่าเราติดปัญหาหรือแบ็คลิสต์เนี่ยมันมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะให้โอกาสเราดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าคุณติดมาคุณก็ไม่ต้องกลัวแต่ถ้าคุณไม่ติดมาก็ยิ่งดีเลยคุณก็ยิ่งทำเงินทุกบาททุกสตางค์คุณเอาเข้าระบบในแบงค์เพราะแบงค์ก็จะเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อ ให้การเดินบัญชีสวยๆหน่อยมีวินัยหน่อยเท่านี้แล้วแผนธุรกิจเราชัดเจน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม ชัดเจน
นี่คือโอกาสทอง
ถูกต้องอ่ะทุกคนทำได้ผมมั่นใจอย่างนั้นฮะ
ค่ะอาจารย์คะสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้ายอาจารย์อยากจะปลุกพลังสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ชมเราคืนนี้ยังไงว่า
ครับ ครับ
ทุกคนสามารถที่จะกำหนดอนาคตและสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยตัวเองได้
ครับ ก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง อะไรที่เรายังไม่ได้ลงมือทำก็มันก็ไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นเราจะทำไม่ได้ถูกไหมครับที่เราพูดเกี่ยวกับการลงทุนหรือว่าจะเป็นข้อมูลในหนังสือเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมหรือเกี่ยวกับใครทั้งสิ้นก็อยู่ที่พวกเราทุกคนถ้าเกิดว่าไปศึกษาไปเรียนรู้แล้วลงมือทำความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยมันก็จะรออยู่ แล้วถ้าสมมุติว่าตอนนี้คุณยังติดขัดปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยพยายามก้าวผ่านก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคหรือข้ออ้างเหล่านั้นไปให้ได้แล้วคุณลงมือทำลงมือเรียนรู้นะครับผมเห็นคนที่ประสบความสำเร็จมากมายที่เขาเริ่มจากศูนย์ผมเองก็ทำได้คนอื่นก็ทำได้ผมมั่นใจว่า สถานะเช่นเราทำได้ ผมก็คิดว่าท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์เอกมากๆนะคะวันนี้ค่ะกับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจแล้วก็เส้นทางเคล็ดลับความสำเร็จในความมั่งคั่งร่ำรวยโดยใช้เงินคนอื่นลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์เอกมาเล่าให้ฟังในรายการของเราคืนนี้สามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆธุรกิจไม่เฉพาะอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นค่ะวิธีคิดดีๆแบบนี้คืออีกหนึ่งสุดยอดที่เรานำเสนอค่ะวันนี้อาจารย์เอกและดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับผมขอบคุณครับ